แมทธิวดีนโพสต์ด่วนใกล้ชิดผู้ติดเชื้อโควิด-19 ได้รับกำลังใจจากแฟนคลับอย่างล้นหลามสำหรับครอบครัวดีนของสองนักแสดงแมทธิวดีนและลีเดียศรัณย์รัชต์เมื่อล่าสุดบนอินสตาแกรมของแมทธิวได้โพสต์ข้อความแจ้งการใกล้ชิดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด-19 เมื่อวันที่ 6 เมษายน 64 ที่บริเวณค่ายมวย โดยรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการตรวจหาเชื้อในร่างกายนั้นแมทธิวเผยว่าในวันพรุ่งนี้เจ้าตัวจะเดินทางไปยังโรงพยาบาลซึ่งระหว่างนั้นก็เริ่มจะดำเนินการกักตัวเป็นระยะเวลา 14 วันตามมาตรการของรัฐ โดยแมทธิวระบุว่าเนื่องจากคืนวันที่ 6 เมษายน 64 ช่วง 19:30 น.ผมสัมผัสกับผู้ติดเชื้อโควิด-19 ที่ค่ายมวย ผมจะกักตัว 14 วันตามมาตรการรัฐ และพรุ่งนี้จะไปตรวจเชื้อที่โรงพยาบาล ขอบคุณครับ ในขณะที่ลีเดียศรัณย์รัชต์ภรรยาของแมทธิวดีนก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวด้วยเช่นกันว่า อีกแล้วเหรอ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ